เรื่องนี้นั้นก็ได้มีแฟนคลับของรายการอังคารคลุมโปง ได้โทรเข้ามาบอกเล่าประสบการณ์ของตนเอง ที่ได้ไปเจอเจอมาจากต่างแดน ในสมัยที่เธอนั้นไปพักที่โรงแรมค่ายทหารอเมริกันในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ได้ไปเจอเข้ากับผีผู้หญิงสองคน จนตกใจแล้วก็ได้สวดมนต์ออกไปแต่แทนที่ผีนั้นจะกลัว มันกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เรื่องนี้นั้นเป็นของคุณเพชร ซึ่งคุณเพชรก็ได้เล่ามาว่า ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว เนื่องจากสามีของคุณเพชรนั้นเป็นทหารอาชีพของกองทัพอเมริกัน ทำให้มีประสบการณ์ที่จะต้องเดินทางตามสามีไปทำงานหรือว่าไปประจำการในต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง แต่ประเทศหนึ่งที่เธอไม่เคยลืมเลือน ก็คือ ที่ฐานทัพ ทหารอเมริกันในประเทศญี่ปุ่น ตอนนั้นเธอกับสามีก็ได้ไปพักที่โรงแรมในเขตฐานทัพ ตัวโรงแรมแม้ว่าจะดูมีอายุอานามมากโขอยู่ แต่มันก็ไม่ได้ทรุดโทรมถึงขนาดที่ไม่น่ามอง หรือว่าเห็นแล้วไม่อยากจะเข้าไปอยู่ อย่างไรก็ตามก็คือห้องพักของที่นี่นั้น ไม่ได้อยู่อาศัยแบบสบายนัก เนื่องจากมันเป็นขนาดห้องที่แคบมากๆตามสไตล์ของห้องพักในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งพื้นที่นั้นจะมีราคาแพงทำให้ต้องจำกัดห้องให้เล็กลง อย่างที่ทุกท่านนั้นเคยได้ดูได้ชม ในโซเชียลมาบ้างแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นคุณเพชรก็อดกังวลไม่ได้ ด้วยบรรยากาศที่ดูวังเวงพิกล เธอเล่าว่า layout ของห้องนั้นค่อนข้างที่จะแปลก เปิดประตูเข้าไปก็จะพบกับโถเล็กที่มีโทรทัศน์ และก็โต๊ะทำงานพร้อมกับโคมไฟตั้งอยู่ ถัดเข้าไปก็จะเป็นทางเดินยาวแคบๆไปสู่ห้องนอนด้านใน แต่ระหว่างทางไปจนถึงห้องนอนจะต้องผ่านอีกสองห้อง ทางด้านซ้ายมือนั้นจะเป็นห้องน้ำส่วนด้านขวามือก็จะเป็นห้องส้วม ซึ่งดูไปดูมาก็ขนลุกอย่างบอกไม่ถูก มันเหมือนกับทางสามแพร่งในห้องชัดๆคืนนั้นคุณเพชรก็เล่าว่า จู่ๆเธอนั้นรู้สึกเพลียอย่างหนัก มันราวกับมีใครเอามือมาดึงหนังตาของเธอนั้นให้ปิดลง อาจจะด้วยการที่เดินทางมาในระยะที่ไกลก็เป็นไปได้ ในขณะที่สามีของเธอนั้นนั่งทำงานอยู่ในส่วนของโถหน้าห้อง จนกระทั่งกลางดึก คุณแพทก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงมากระซิบกระซาบทั้งๆที่ในห้องนั้นมีเพียงเธอและก็สามีของเธอเท่านั้น เธอฟังอยู่สักครู่หนึ่งก็พอที่จะจับใจความได้ว่า มันเป็นเสียงของการสนทนาที่มันมีอารมณ์แฝงอยู่ของผู้หญิงสองคน แต่คุณเพชรก็ไม่เข้าใจความหมาย เพราะว่าเธอเหล่านั้นที่พูดกันใช้ภาษาญี่ปุ่น ถึงตรงนี้คุณเพชรนั้นเหงื่อแตกพลักๆทั้งๆที่อากาศนั้นค่อนข้างที่จะเย็น เธอรู้สึกตัวว่านี่มันไม่ใช่ความฝัน แต่ทันทีที่เธอพยายามจะลุกขึ้นมานั่ง ปรากฏว่าเธอนั้นทำไม่ได้ มันราวกับมีมวลสารหนักอึ้ง ที่มองไม่เห็นในห้องนั้นมาฉุดรั้งเธอเอาไว้กับเตียงไม่ให้เธอนั้นลุกขึ้น เธอนั้นทำได้เพียงแค่ขยับแขนขา แหวกว่ายแบบเบาๆในอากาศแม้ว่าเธอนั้นจะดิ้นสุดแรงเกิดเท่าที่แรงของเธอนั้นจะมี ซ้ำร้ายกว่านั้นคือเปลือกตาของเธอนั้นยังลืมขึ้นได้ยากเย็นเหลือเกิน แต่เธอก็พยายามที่จะสอดส่องไปในความมืดที่สลัวสลัว เพื่อมองหาต้นกำเนิดของเสียง แล้วเธอ ก็จับต้นทางของเสียงนั้นได้ว่ามาจากปลายเตียงของเธอ ซึ่งไม่ห่างจากตัวของเธอมากนัก มีผู้หญิงผมยาวคลุมหน้าคลุมตา จนไม่เห็นใบหน้าสองคน กำลังนั่งถกเถียงกันอยู่ที่ปลายเตียงของคุณเพชร ขณะที่ด้านหลังถัดออกไป จะมีผู้ชายผิวสี รูปร่างนั้นสูงใหญ่ อยู่ในชุดของทหารอเมริกัน ยืนเป็นฉากหลัง มองการปะทะคารมของสองสาวตรงหน้าอย่างเบื่อหน่าย แม้ไม่เข้าใจว่าเธอและก็เขานั้นมีเรื่องอะไรกัน แต่คุณเพชรก็รู้สึกว่าภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นชวนคิดได้ว่าเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้า ของสองหญิงกับหนึ่งชาย ในระหว่างที่คุณเพชรนั้นจ้องมองภาพข้างหลัง ราวกับ จะค้นหาคำตอบ ชายในชุดทหารนั้นก็ได้มีปฏิกิริยาบางอย่าง ดูเหมือนเขาจะเริ่มตระหนักได้ว่า มีคนรับรู้ตัวตนของพวกเขาได้ เลยพูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษกับคุณเพชรว่า อย่าเข้ามายุ่งกับพวกเรา สิ้นสุดคำพูดนั้น หญิงในชุดกิโมโนสีขาวล้วนทั้งสองก็ค่อยๆหันหน้ามามองที่คุณเพชร พวกเธอนั้นโน้มตัวเข้ามาใกล้เรื่อยๆ คุณพระ เรียกได้ว่าส่วนที่ควรจะเป็นที่ตั้งของดวงตาคิ้วจมูก บนใบหน้าของพวกเธอ มันกลับขาวโพลนว่างเปล่า ผีไร้หน้าสองตนแสยะยิ้มอย่างมีเลสไน คุณเพชรนั้นตกใจเป็นอย่างมาก ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนคนกำลังจะจมน้ำที่มีอะไรก็ต้องคว้าเพื่อที่จะเอาชีวิตของตนเองนั้นให้รอดไว้ก่อน ตอนนั้นคือต้องบอกว่ามีบทสวดบทเดียวที่หลุดออกมาจากปากของเธอแบบอัตโนมัตินั่นก็คือ นะโมตัสสะ แต่เมื่อคุณเพชรท่องออกไป ผีสาวสองคนนั้นก็ได้ท่องตามว่านะโมตัสสะ แต่ออกสำเนียงของคนญี่ปุ่น แทนที่มันจะช่วยให้อะไรอะไรนั้นดีขึ้น มันกลับกลายเป็นว่าสองผีสาว กำลังทวนคำท่องบทสวดมนต์ของคุณเพชรอย่างหน้าตาเฉยเลย แต่ท่องออกมาในสำเนียงของคนญี่ปุ่น น้ำเสียงนั้นบ่งบอกถึงความขบขัน มันคล้ายกับกำลังล้อเลียนคุณเพชรอย่างสนุกสนาน พวกเธอนั้นยกแขน ที่มีชุดกิโมโนขาว คลุมไว้เกือบถึงข้อมือ มาป้องปากสีแดงของเธอ พร้อมกับเสียงหัวเราะคิกกัก มันเป็นบรรยากาศสุดเลวร้ายสำหรับคุณเพชรเป็นอย่างมาก เธอนั้นพยายามที่จะเปล่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากสามี แต่เสียงตะโกนด้วยแรงทั้งหมดที่มีมันกลับหายลงไปในคอของเธอ ไม่มีสักเดซิเบลเดียวที่เล็ดลอดออกมาได้เลย คุณเพชรนั้น ทนดูภาพที่อยู่ตรงหน้าไปได้สักพักแล้วก็เริ่มที่จะตั้งสติได้ ก็เลยได้ตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกให้ปกปักคุ้มครองเธอ ต่อมาเธอก็ได้ปล่อยให้ร่างนั้นนำใจ กายนำจิต เธอเริ่มแช่งผีทั้งสามตนด้วยอารมณ์ที่โมโหสารพัดสารเพ เธอสาปแช่งออกมาที่ไม่ได้รู้ตัว ถ้าพวกแกนั้นไม่เลิกหลอกหลอนฉันขอให้พวกแกนั้นจมปลัก อยู่ในก้นบึ้งของวังวนความรัก จนไม่ต้องไปผุดไปเกิดตราบชั่วฟ้าดินสลาย สิ้นคำพูดนั้น เสียงหัวเราะก็ได้หยุดลงแทบจะทันที ผีทั้งสามตนนั้นก็ได้จางหายไปราวกับหมอกควัน ไม่มีร่องรอยอะไรนั้นเหลือเอาไว้เลย ในขณะที่คุณเพชรก็พยายามที่จะลุกขึ้นมานั่ง แบบว่าแทบไม่ต้องใช้เรี่ยวแรง เธอนั้นได้ไปเล่าให้กับสามีฟังแล้วก็ว่าทำไมไม่ช่วยเธอ ฉันอุตส่าห์เรียกตั้งนาน แต่คนที่เป็นสามีนั้นตอบว่า เห็นเพียงเธอนั้นกำลังทำท่าราวกับรำไทเก๊ก ก็เลยเข้าใจว่าคงจะนอนละเมอ ภายหลังคุณเพชรก็ได้ไปสอบถามกับผู้ที่ดูแลรีเซพชันของที่นี่ แต่ก็ไม่ได้อะไรเลย เนื่องจากที่นี่นั้นเป็นที่พักของทหาร มีพนักงานหมุนเวียนไปมาอยู่ตลอด ไม่มีใครที่เคยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่สมัยเมื่อก่อน ก็เลยไม่ทราบประวัติว่าความเป็นมานั้นเป็นอย่างไร ภาพในคืนนั้นมันติดตาของเธอเป็นอย่างมาก คุณแพทนั้นจำได้แม่นว่าชุดกิโมโนสีขาวโพลนของผีสาว มีลักษณะการใส่แบบขวาทับซ้าย เมื่อเธอไปค้นข้อมูลเพิ่มเติม ก็ได้ทราบว่า ปกติคนเป็นจะสวมกิโมโนในแบบที่ให้ชายเสื้อด้านซ้ายนั้นทับด้านขวา ส่วนแบบด้านขวาทับด้านซ้ายนั้น เขาเอาไว้ใส่ให้กับศพ สุดท้ายแล้วก็มีผู้ที่มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า นะโมตัสสะนั้นเป็นบทสวดที่ให้เรานั้นระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ไม่มีทางที่ผีนั้นจะกลัวหรอก จะสวดมนต์จงเข้าใจความหมายและก็จุดประสงค์ แล้วก็ขอแนะนำว่าให้สวดบทพาหุงมหากาพย์ที่มีเนื้อหาว่าด้วยเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้านั้นทรงปราบภูตผีและก็มารร้าย ซึ่งเป็นผลทางพุทธคุณมากกว่า แม้ว่าบทมันจะยาว แต่หากท่องได้ก็เหมือนกับมีไม้กายสิทธิ์เอาไว้ใช้ปราบผีนั่นเอง